ใส่กระตาอยู่อุ้ยอันนี้ใช่เขาไหมเนี่ย แมนได้เนาะเนี่ย อุ้ย มันคือน้อยแท้ โอ้ตัวนี้ สวย อันนี้สวยค่ะ มาเดียวขึ้นมาเห็นอีกสองดอกค่ะทุกคน อู้หูขาบักไงเลยนี่นะ เสียแต่ว่าทึกเจาะพี่น้องเอ้ย ขากันแน่นค่ะ ว้าว อ้วนค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ Nana จ้า ไทเลยในต่างแดนค่ะพี่น้องวันนี้นาแอบแวบมา ดูป่า บ่ฮู้ว่ายัง เห็ดจะออกหรือยังยังบ่รู้เลยจ้ะแต่ว่าเห็นค่าเห็ดพี่น้อง ฝนจะ มีเวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆฝนจะตกอีก นาก็เลยแอบแวบมานาเห็นขาเห็ดผึ้งหวานแล้วค่ะทุกคนไปดูกันค่ะ มีคนดึงไปก่อนแล้ว ค่ะทุกคนอุ้ยมีคนมาตัดไปแล้วอ่ะ นี่ ก็ถือว่าเป็นลางที่ดีนะคะ โอ้ยนี่ไง ขึ้นแล้วพี่น้องวาย อุ้ยสองดอกนี่ไงอีกดอกหนึ่งนะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวจ้านาตั้งกล้องก่อน อุ้ยตั้งไม่ได้ ขอดึงก่อน อุ้ยนี่ค่ะทุกคนอ้าว นึกว่าอย่างบ่ออกเด้อบ่ได้มาซองเบิ่งเลย มีคนมาเก็บแล้วเขารู้ นาก็ไปเก็บแต่ป่าโน้นเนาะ โอ้ เรารู้ช้าไปอีกแล้ว อุ้ยสองดอกสวยๆเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนอู้ ขาพร้อมจะสวยนะคะไม่มีหนอน นานึกว่าที่นี่ยังไม่ออกไงนาไม่เข้ามาส่องเลย ดีว่าวันนี้ว่างเพราะว่าฝนตก ไปเก็บบลูเบอรี่ไม่ได้ก็เลยแวะมาดู ได้แล้วจ้าสองดอกไปค่ะทุกคน อุ้ย โอ้นี่ไงอีกทุกคน นี่ค่ะ ได้อยู่นะคะเนี่ย ไม่นิ่ม โอ้ยอันนี้เน่าแล้วบอกพี่น้อง เน่าแล้วจ้า เขาเจ้าดึงทิ้ม เจ้าว่ามันเท้าแล้ว แสดงว่าเขาน่าจะมา หลายวันแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยหอยเก็บออกไปนะ อุ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นแล้วจ้ะ ขึ้นใหม่ อุ้ยนี่อีกหนึ่งดอก อุ้ยแต่ขาค่อนข้างกวงๆตัวนี้ ตัวนี้สองดอกอีกค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้อีกค่ะ เพิ่นเกิดอยู่อันป่าสนบ่มีมอสนะจ๊ะ มันไม่มีมอส ดันไอ้นี่ขึ้นมา ดันใบสนที่ปกคลุม เฮ้ย น่าว่าน่าเห็นแวบๆ ใช่ไหม ใช่ไหม ว้าย งามงาม แม่นอยู่จ้า วันนี้เขามาทำถนนในป่าด้วยค่ะ ป่านี่ติดถนนด้วย เมื่อกี้รถขนดินขึ้นไปอยู่ นาแอบเขาอยู่ อุ้ยนู่นอีกดอกนึงค่ะทุกคน ป๊าด ออกหลาย อุ้ย ขากว้างกว้าง แต่ป่านี้ขาบ่ใหญ่นะพี่น้อง ขาได้แค่นี้เองจ้ะ ขาไม่ค่อยอ้วน มีอีกไหมทางนี้นะ อุ้ย ตอนแรกนาค่ะ นั่งรถมานะ บอกแฟนว่า ให้สังเกตเบิ่งข้างทางป่านี้นะ ว่ามันมีเห็ดพิษขึ้นหรือยัง ถ้าเห็ดพิษขึ้นหลายๆนะ แสดงว่าเห็ดผึ้งออก มันบ่มีเห็ดผึ้งแหมพี่น้อง เอ้ย มันบ่เห็ดพิษหยังบ่ขึ้นแหมจ้า นาก็เลยคิดว่า โอ๊ย บ่ทันออกหวา <laughs> เอารถเขาขนดินลงมาอีกแล้ว เขาทำถนนในป่าค่ะทุกคน นะ เสียงรถขนดินจ้า เขาเอาหินไปเทแล้วเขาก็ลงมาเมื่อกี้ อันนี้เห็ดอะไรเนาะ นาเห็นช่องบี เขาบอกว่าเห็ดขม ถ้ามันมีน้ำนมใช่ไหม อันนี้หรือว่ามันแก่ไป ทำไมมันไม่มี ออกโดดแล้วพี่น้องเมืองเห็ดเน่า เพิ่นตัดขาทิ้มนะคะบักใหญ่จ้ะ โอ้โห อุ้ยนี่ กำลังขึ้นเหรอ ป้าดเห็ดออกจนเน่า เราปล่อยให้เห็ดออกจนเน่าเหรอ <laughs> เห็ดชุดแรกมี <laughs> โอ้ยหัวเริ่มเลยค่ะทุกคน นี่สวย ยังมา พ่นดินดี เดี๋ยวนะนั่งตัดค่ะ ที่เก็บมาก่อนก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยเดินต่อ ดูสิขานะ โอ้ย แทบจะไม่ได้เลย บางทีนาก็ หลงลืมนะจ๊ะทุกคน ทำเร็วเกินไป มือไปเร็วเกินไป ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า นากลัวว่าวิดีโอมันจะยาวไปไงบางทีนะ ย่านว่า วิดีโอจะใช้เวลาโดนเกินไปย่าน ว่ามันนานโพดแล้วคนเบิ่ง จะว่ามันนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นาก็เลยทำเร็วเร็ว ลืมตัวไปอะค่ะ แล้วก็เวลาเห็นเห็ดออกหลายๆนะจ๊ะ โอ้ยนอน ก็ฟ้าวเก็บ <laughs> โอ้ย โอ้ย อันนี้หัวขาด ฟ้าวเวลาเห็นเห็ดหลายๆก็ฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวแล่นนำเห็ด <laughs> ลืมตัวจ้า ขอโทษด้วยเด้อ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน อันนี้ดอกนี้ ดูสิ ขาน้องสวยไหม โอ้ สวยอยู่ เป้อ นี่ นี่อีกกี่ดอก ป๊าด ได้หลายดอกแท้พี่น้อง นานึกว่าเห็ดยังไม่ออกนะเนี่ย โอ้ยตาย บ่เข้ามาเบิ่งเลยตั้งแต่ 2 เกือบ 3 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย 2 อาทิตย์กว่า มีลูกค้าสั่งบลูเบอร์รี่ก็ไป แต่บลูเบอร์รี่ ไอ้ป่าเมืองเห็ดผึ้งอะ ที่เคยออกเยอะๆ ปีที่แล้วอะค่ะ นาไปดูแล้วเด้อ มันยังไม่ออกเลย มันยังไม่ออกเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันออกกลางถนน แต่ตรงป่าตรงนั้นนะมันยังไม่ออก นาก็ไม่เข้าใจ กลางถนนออก ทำไมในป่ามันไม่ออก ไปค่ะทุกคน นาเริ่มได้เยอะแล้วนะเนี่ย เบิ่งจ้า ไปจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดมะนาวค่ะทุกคน ป่านี้เห็ดมะนาวหลายจ้า มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย นาจะเก็บแล้วก็เอาวางซ่อนๆ ไว้ข้างล่างตะกร้า ก็มันรวมเพื่อนไม่ได้ ป๊าด เบิ่งหอยเขาเจ้าตัดขาทิ้มนะพี่น้อง มันเป็นหนอนนะ โอ้ มันเฒ่าแล้ว จะดูรอยตัดขานะ น่าจะหลายวันแล้วจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นขึ้นใหม่จ้ะ ขึ้นอยู่ข้างหิน อึบ อุ้ย หัวขาด เฮ้ย ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ นี่คือหอยเพิ่นตัดขา อุ้ย รอยตัดขาไปอะ เยอะเลยอะ มีแต่ขาใหญ่ๆ เจออีกสองดอกค่ะ นี่ ขาช่วงล่างๆ ค่อนข้างจะนิ่ม โอ้ย ตัวนี้สวย อันนี้สวยค่ะ พุ้น นาว่านาเห็นแวบๆ อยู่พุ้นอีกจ้ะ นู่น นู่น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่ะ ขอไปเอาตะกร้าก่อน โอ้ย ทุกคน เห็ดเน่าค่ะ เห็ดเน่าค่ะ บ่แม่น บ่ได้จ้ะ มันแก่แล้วจ้ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ป๊าด เน่า <laughs> พูดนะ ขานะจ้ะ ขาเห็ดนะ มีแต่ขาใหญ่ๆ ว้าว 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 หนูขึ้นใหม่ใช่ไหมลูก ทำไมหนูขาหนูกวางอะ อุ้ย ขาหนูค่อนข้างกวางนะเนี่ย ฝนตกแล้วเห็ดบ่ค่อยสะอาดจ้ะพี่น้อง เห็ดค่อนข้างจะสกปรก อุ้ยแก่แล้ว นิ่มเลย เฮ้ย นี่ ผ่านบ่พี่น้อง เป็นตาผ่านบ่ อุ้ย สองดอก สองดอกค่ะทุกคน เหลืองหน่อยนึง เอาไปอบได้ สองดอก ไอ้ตรงนั้นใช่ไหมพี่น้อง เบิ่งนะจ้ะนะ อยู่ข้างต้นไม้นะจ้ะ หนาว่าแม่นเด้เนี่ย หนาว่าใช่นะ เออ แม่น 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 ตรงนี้อีกล่ะ แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง เอ้ย แม่นจ้า อุ้ย <laughs> น่ารัก น้องน่ารัก น่าส่องอีกก่อน มีบ่ หมดแล้วมั้ง น่ะ เดี๋ยวขึ้นมาเห็นอีกสองดอกค่ะทุกคน อู้หูย ขาบักใหญ่เลยนี่นะ เสียแต่ว่าถึกเจาะพี่น้องเอ้ย ขากันแน่นค่ะ ว้าว นี่อีกค่ะทุกคน ปาด ขาแหม สั้นหน่อย แต่ว่าตันจ้ะ อ้วนค่ะ นี่ มีอีกไหม <laughs> นะ เลี้ยวเบิ่งดีๆ ก่อนเด้อจ้า เพราะว่าเขาเห็ดกำลังขึ้นนะพี่น้อง มันต้องสังเกตดีๆ จ้ะ เขายังไม่โตไง อันรุ่นใหญ่ๆ มันก็เน่า เขาเจ้าเอาไปปาดทิ้งหมดแล้ว ค่ะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เจออีกสองดอกค่ะ นี่ บ้านนี้เอาไปใส่กระต่าอยู่ อุ้ย อันนี้ใช่เขาไหมเนี่ย แม่นเด้เนาะเนี่ย อุ้ย มันคือน้อยแท้ นี่ค่ะ นี่ มาตัดขาค่ะพี่น้อง ว่าเนี่ย อุ้ย ตัวนี้หัวขาดจากอันไหนล่ะ อุ้ย อันนี้ เฮ้ย เนาะ หัวขาด รถขนดินมา ลงมา เฮ้ย ไม่ใช่ แต่ว่ารถเฮ็ดงานในป่าแล้วจ้ะ มาอีกแล้ว อ๋อ รถขนหินนั่นแหละ เพราะตอนนี้มันเป็นประมาณ 4 โมงกว่าจ้ะพี่น้อง โอ้ ตายแล้ว นาลืมเอาสเปรย์ฉีดยุงมา เปลี่ยนเสื้อไหม โอ้ ตาย ยุงรุมแล้วที่นี่ ยุงมารุมหน้าแล้วค่ะ ลืมเอาสเปรย์ฉีดยุงมา พอดีใส่เสื้ออีกตัวหนึ่งคนละตัวกัน อันนี้นาขุดหลุมเลยพี่น้อง ขุดหลุมแล้วก็ปาดค่ะ นาบ่อยากให้เพิ่นเห็นพร้อมแหละ <laughs> ว่านาเข้ามาทีหลังเพิ่น อุ้ย หนอน อุตส่าห์ปาดหั่นซะสวยเลย อุ้ย ได้แค่หมวก นี่ดอกนี่อ้วนๆ นะจ๊ะ แต่ว่าก็หนอน ไม่รอดหนอนค่ะ สุดท้ายก็ได้แค่หมวกค่ะ อันนี้ก็เป็นหนอน ค่ะ นี่น้อยก็เป็นหนอน โอ้ย เป็นหนอนทุกอันเลยทุกคน นาไม่ทันหนอนเลย โอ้ย ไม่ได้ นาคลุมไว้ละ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ ดอกใหญ่อย่างซี้น่าจะบ่รอดแล้ววะพี่น้อง อุ๊ย เดี๋ยว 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 นาเห็นอะไรแวบๆ อุ๊ย ตั้งตะกร้าก่อน นี่ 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 นาว่าแม่นเห็ดผึ้งแม่นบ่ บ่ทันได้ไปฮอดใดอยู่พี่น้อง เปื่อยแล้วค่ะ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวนั้นก็น่าจะไม่รอดแล้วค่ะ เนี่ย โอ้ย ไม่รอดค่ะทุกคน ขากะกวง เอาดอกนี้ โอ้ย จังซี่อะ รอดแน่นอน รอดค่ะรอด ขาแน่น มาเจออีกสองดอก ขึ้นมาด้านบนนี้มีแต่ขาเห็ดพี่น้อง เพิ่นตัดทิ้มไว้นะจ๊ะ ตัดเคิงตัดเคิง ลักษณะเป็นฝรั่งบ่ โอ้ย อ้วนเลยค่ะ นอนท่าอยู่นี่ โอ้ย <laughs> หนาหนักแล้วเด้พี่น้อง ได้หลายแล้วค่ะ เบิ่งเนี่ย เคิงกะตาแล้วค่ะ เกือบเต็มแล้ว โอ้โห แป๊บเดียว ป่านนี้ขาน้อยหน่อย โอ้ย เห็ดแหม เคยเก็บขาใหญ่ๆ แล้วมาเก็บขาน้อยๆ เป็นแป๊กๆ แหม <laughs> พี่น้อง เห็ดเพิ่นตัดทิ้มไหมจ๊ะ ลักษณะตัดคือฝรั่งนี่แหละ คนไทยบ่น่าสิตัดแบบนี้นะ โอ้ย ค่ะ เป็นนอน อุตส่าห์ลุ้น ดอกก็โดนกินค่ะทุกคน โอ้ย ดอกก็คือสิบ่ได้หรอกพี่น้อง กวางเบิด โอ้ย พรุนหมดเลยอะ นั่นจ้ะ อุตส่าห์นั่ง อันนี้เป็นเห็ดพิษเด้อจ้าพี่น้อง กินไม่ได้นะคะ ห้ามเอาชีวิตไปเสี่ยงนะคะทุกคน กินไม่ได้ รวมกันเป็นครอบครัวเลย เยอะเลย นี่ค่ะพี่น้อง เข้ามาแป๊บเดียวค่ะทุกคน เข้ามาแค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย แต่ว่านาเดินรอบป่าแล้วค่ะ ป่ามันไม่ใหญ่ไงทุกคน ป่าน้อยๆ แต่ว่าเห็ดออกดีจ้า แล้วคนก็เก็บไปก่อน น่าจะหลายมื้อแล้ว เห็ดน่าจะออกโดนแล้วค่ะทุกคน เห็ดเน่าเยอะเลยค่ะ เน่า เน่าแบบว่ายังไม่มีคนเก็บอะ แสดงว่าออกนานแล้ว สำหรับวันนี้นาก็จะกลับบ้านก่อนแล้วจ้า ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน เพราะว่านาบ่ได้เตรียมตัวมาจ้า แบตก็บ่หลาย แล้วก็สเปรย์ฉีดก็บ่มี ตอนนี้ก็เกือบๆ 5 โมงเย็นแล้ว นามาตอน 4 โมง ฝนน่าจะใกล้ตกแล้วจ้ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เพราะว่าได้หลายแล้วจ้ะ เอาแค่นี้พอก่อน เดี๋ยววันหลังไปต่อใหม่ค่ะทุกคน วันนี้นาก็ขอตัวกลับก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ป่าก็อยู่ใกล้ๆ บ้านเอง ปล่อยให้เห็ดเน่า โอ้ย <laughs> มันลักออกตอนใดแล้วพี่น้อง ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ นาจะกลับบ้านแล้ว โทรบอกแฟนมารับแล้ว พี่น้องมาเบิ่งอิหยังนี่จ้า แกงเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน อุ้ย กลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมมากๆ เลยค่ะ นี่ ดูสิ ใส่ลูกโดดด้วย อุ้ย ใส่ผักอีตู่จ้า หอมฟุ้งเลย มาเด้อ มากินแกงเห็ดด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยอร่อยแน่ๆ เลยเนี่ย โอ้ย